สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม Joyous tv นะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Pet Simulator 99 EP ที่ 10 10 12 ป่าวะเออน่าจะใช่แล้วมั้ง ก็ใน EP นี้นะครับเราจะมาเล่นอัปเดต Easter Egg เหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่ารอบนี้จะเป็นการ จะมีอัปเดตก็เป็นรอบที่2นั่นแหละทุกคนก็มี Egg Hunt นะครับ12 อันนะครับแล้วก็ จะมีตัวของ ไอ ตัวของ map ใหม่นะครับผมไม่ใช่ใหม่ area ใหม่นะเออ area ใหม่ ตรงนี้ก็บูทเหมือนเดิมนะครับ โอเค พอเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับผม เราต้องปลดล็อกมาก่อนนะแล้วก็จะมีกล่องให้ทำลายนะทุกคน เราทำลายกล่องตรงนี้ไปนะเพื่อที่จะสะสม point นะทุกคน point นะครับแล้วก็จะมีโทเค็นด้วยนะ ซึ่ง point เนี่ยจะ ถ้า point เนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดก็เหมือนแบบ คะแนนสะสมไปเพื่อลุ้นตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผม มีกระดานตรงนี้นะ ครับผม ตามนี้นะครับผม นี่ตามนี้เลย แล้วก็จะมีอัปเกรดนะครับตรงนี้นะ นี่ก็ตามนี้ผมจะอัปเกรดอะไรไปก็ได้นะครับผมแล้วแต่ เลยนะผมก็จะอัปเกรด เลเวลนี่แหละ เมื่อเรากดอัปเกรดแล้วมันก็จะอัพเวลไปเรื่อยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะอัปเกรดไปก็จะอึดขึ้นตียากขึ้น อะไรประมาณนี้ก็ point จะเยอะขึ้นโทเค็นจะเยอะขึ้น ก็ตามสภาพเกมนั่นแหละครับ โอเค ไม่รู้มันคืออะไรนะ ผมว่าจะลองไปหาไข่ดูนะทุกคนแต่ผมเนี่ยจะต้องดูคำใบ้ก่อน อย่างอันนี้ผม Living Light Loyalty ผมคิดว่าเราต้องวาร์ปหรือเปล่านะครับวาร์ปไปโลกหนึ่งนะไป Overworld เนี่ยเรากลับไปโลกหนึ่งอะ โอเคผมเราจะทำการวาร์ปไปโลกหนึ่งก่อนนะครับ โอเคผมกลับมา Overworld ละ Under the Sea วิ่งเที่ยวกัน โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนนะ ว่า เราจะเข้าใจถูกไหมนี่ปะ นี่คืออะไรวะ เกี่ยวปะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง Royalty เรียบร้อย Royalty Egg นะครับผม ต่อไปจะเป็นอันนี้นะครับ Under the Sea ก็มีอยู่หนึ่งจุดนะสำหรับแบบนี้ก็คือตรงชายหาดนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาดูนะว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับผม ต้องอยู่ในน้ำใช่ไหม Under the Sea ดูครับที่เป็นไข่นะทุกคน มีปะวะ Sea มีทั้งหมด 3.3 area นะอุ้ยที่ไหนหายเลย เฮ้ย นี่ปะ Ocean Egg นะครับผม ต่อไปเป็นอันนี้นะครับ Shop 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 คืออะไรวะทุกคน One small step for dog ไม่เข้าใจ ที่สมองกูเบลอร์เนี่ย Above the cloud All star lucky in a lucky page Shop Shop คืออะไรวะทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย ก็เวลาเราเก็บไข่ก็จะได้บูทนะครับผม สำหรับเปิดไข่ที่เป็นไข่ของ อีสเตอร์ไข่อีเวนต์อีสเตอร์นั่นแหละ Shop Shop คืออะไรวะทุกคน ไม่เข้าใจ แต่ผมเห็นโทเค็นตรงนี้ โอเค อะไรคือ shop shop วะทุกคน Shop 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 One small step for dog คืออะไรวะ ไม่รู้ว่ากูไม่ใช่หมากูเลยไม่รู้ กูเป็นคนครับไม่ใช่หมา Shop shop กับ one step dog อะไรสักอย่างนึง หมามันไปเดินตรงไหนอะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันจะอยู่แถวๆนี้ป่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นรอยเท้าไง ถ้าตอนแรกมันกูเห็นไม่ใช่เหรอมีอะไรวะ ตาฝาดแล้วกูคิดว่า One step for dog กับ shop shop ชิ้นส่วนอะไรเปล่าวะ shop shop ก็ต้องหาตามแมปใช่ไหมถ้างั้น ไม่ get เลย แล้วก็มี above cloud ด้วยไหม ที่เป็นก้อนเมฆโอเคเราลองขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน อันนี้ ไม่รู้นะฮะ เราลอง random ไปก่อนครับ ผมโง่ยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปหาทีหลัง แล้วเขาบอกว่านี่มันเป็นแบบ impossible ป่ะ ไม่ใช่ อันไหนวะ นี่เนี่ย อาจจะเป็น parkour หรือเปล่า อาจจะแบบง่ายแต่ว่าเป็น parkour ที่ยากอะไรเงี้ย หมายถึงว่าเจอง่ายแต่แบบต้อง parkour อะไรเงี้ย หรือเปล่า ไม่รู้ว่ะ มันขึ้นได้ปะมันกระโดดไม่ได้อะทำไมสีบอร์ดกระโดดไม่ได้วะ ไม่เข้าใจ ผมไปกดโดน setting ตรงไหนเปล่าวะ ไม่น่าหรอก เฮ้ยเดี๋ยวนะ แถวนี้ปะ ไม่เห็นเลยนะทุกคน Hard เฮ้ย impossible impossible ตรงนี้เหรอ หรือว่ามันมีโอกาสอยู่โลกสองด้วย Tech World อะไรเงี้ยมีไหม น่าจะมีนะ ผมเดานะว่าต้องมี แต่ผมว่าคาวก็ตรงแถวนี้เลยไหม มันคงไม่ได้อยู่ที่อื่นหรอก ใช่ไหม เออ ลองดูก่อนครับตอนนี้ อันนี้เป็น วัง แต่เขาไม่ได้เพราะว่าเขา แค่ประดับไว้เฉย ขึ้นไปข้างบนก่อน ข้างบนมันไม่ใช่ก้อนเมฆละ มันเป็นเรนโบว์เฮ้ย lucky block ขอหน่อยแล้วกันนะ ฮึบ บุ้ม เรียบร้อย ไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ ผมยังไม่เจอพากอสักที่เลย หรือว่ามันต้องเข้าไปตรงไหนวะเดี๋ยวนะ มันต้องเข้าตรงนี้เปล่าวะ เฮ้ย มีตรงนี้ปะมีทางนี่ว่ะ เอ้าไปไม่ได้เหรอหรือมันต้องกระโดด ไม่ใช่เหรอนึกว่าใช่ซะอีกตรงนี้อ่ะลองดูดิ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ เชี่ย ตรงนี้ก็ไปไม่ได้เนาะ ไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า Drop and pray drop and pray เหรอ เราต้องไปลงตรงไหนอะ7 บวก 9แล้วกับ16คืออะไรคณิตศาสตร์ ผมว่ามันต้องเป็นแบบ Tech World อะไรพวกนี้นะบางอันอะ ก็ใช่ Walk the path where trap remember the book it Trophy ตัวอะไรวะ หรือว่าเราดูที่โครงไข่วะ ถ้าดูจากโครงไข่ผมว่าเนี้ยเหมือนจรวด ลองไปจรวดดีกว่าปะ ถ้าแบบเรานึกถึงสิ่งที่เป็นไปได้ผมว่าเนี่ยเหมือนจรวดอยู่ อาจจะต้องไปตรงจรวดนะ แถวนี้ก็มีก็เยอะเลยนี่หว่า มีไหม มีไหมแถวนี้ มันเดินไปไหนไม่ได้เลย เฮ้ย เหี้ยตกใจหมดว่าเดินไปได้ แต่ว่ามันคือหมาไอ้วะแม่งคำใบ้ก็แบบแปลกๆไงไม่รู้แล้วกูไปกดโดนอะไรนี่ ก้อนเมฆแถวนี้ก็ ดูจะไม่มีอะไรเลยนะดูโล่งๆ หรือว่ามันเป็นป่าวะเออดูพวกนี้ดิเขาโครงไข่แค่จะไม่มีอ่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้มีปีกแล้วรู้เลยแล้วว่าต้องแบบอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยอันนี้มันช็อปๆแต่ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ถ้าดูจากรูปนะผมว่าเนี่ย มันเหมือนแบบ มันเหมือนแนวแบบ งูอะไรเงี้ย อาจจะต้องไปตรงป่าไหมมันมีป่าปะเกมเนี้ยเดี๋ยวดู อาจจะเป็นแบบอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้ไง เออลองดูก่อนนะ ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ย หลักชิบหายโอ้โหย หวังเหี้ยเอ้ยอย่าเออดิ อาจจะแบบว่าอยู่ใน jungle อะไรเงี้ย แบบมันดูเหมือนแตกอะไรเงี้ยลองดูก่อนลองเดินไปก่อนนะ ที่กูมาทำไมตรงนี้ ไป แถวนี้มีโอกาสบ้างทุกคนผมว่ามีนะแถวนั้น มันดูแบบเป็นไปได้อยู่ ผมไม่เข้าใจคำใบ้ไงผมงง ฟืบฟืบฟืบ ฟืบ ฝั่งนี้ปึ๊บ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  ก็เหมือนจะไม่มีนะ โอเค เชี่ยอยู่ไหนวะน้อง ไม่มีว่ะ เดี๋ยวผมเข้าใจผิด ไอ้เหี้ยอะไรคือช็อปก่อนไอ้สัตว์ แยกส่วนชิ้นส่วนอะไรหรือเปล่าวะ เกมนี้มีชิ้นส่วนอะไรด้วยเหรอ หรืออยู่ Tech World ผมว่าต้องไป Tech World แล้วแหละ ลองไหม แต่ผมขี้เกียจเล่นแล้วไงเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ผมไปหาที่อื่นดีกว่านะ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ผมต้องไปแล้วครับเพราะว่ามีงานรีบ